มืออะไรเข้าไปครับหรือว่า
ส่วนมากจะเป็นเป็นเป้สะพายหลังนะที่มีเป็นเครื่องอ่ะ
อือฮึ อ่าฮะ
เครื่องเป้สะพายหลัง
อันนี้เป็นถังโยกหรือว่าเป็นเชื่องยนต์
เป็นเครื่องยนต์ครับ
อ๋อฉีดเดินฉีดใช่ไหม
ใช้เดินฉีดเอา
อืม เอ่อปกติอัตราไออัตราที่ฉีดนี่ประมาณเท่าไหร่ครับจะจะ
อัตราที่ฉีดจริงๆแล้ว ถ้าใช้เป็นเครื่องเป้นี่จะอยู่ที่ประมาณ เอ่อไร่สองงานกับเอ่อกับน้ำสองร้อยลิตรนะ
นั่นก็คือช่วงประมาณสามเดือนไปแล้วใช่ไหมครับเออแล้วหลังหลังจากสามเดือนไปนี่ได้มีการเข้าไปใส่ปุ๋ยเพิ่มเติมหรือว่าทำอะไร
ครับ จะมีประมาณเดือนที่สี่ครับที่ผมส่วนมากเดือนที่สี่จะเข้าไปใส่ปุ๋ยอีกรอบหนึ่ง
อืม
ใส่ปุ๋ยแล้วก็เอ่ออาจจะกบร่องช่วงนั้น
อืม
ช่วงเดือนที่สามที่สี่เนี่ยครับใส่ปุ๋ยแล้วกบร่อง
แล้วเอ่อ แล้วรอบรอบหลังเนี่ยเราใช้ปุ๋ยอะไรครับแล้วเรา
อ้อยใหม่ รอบหลังนี่ จริงๆแล้วก็จะใช้สูตรยี่สิบ สิบห้า
แล้วมีการใช้พวกปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยอะไรมันก็หรือว่า
ชีวภาพ
พวก
เคยใช้พวกอะไรอะไรนะเอ่อปุ๋ยขี้ไก่อะของซี
อ่า
พี
อ่าฮะ
มันก็ดีครับแต่ว่าการใส่หาคนใส่ยากหน่อย
อืม
แต่ตอนนี้รู้สึกจะเอาปุ๋ยปรับสภาพดินมา
อืม
มามามาเสริมด้วย
แล้วใช้ช่วงไหนครับที่ที่ใช้
ก็จะผสมกันเลยผสมกันแล้วหว่านพร้อมกัน
อืม ในในช่วงที่สองเนี่ยครับเราใช้ใช้เครื่องมือในการใส่หรือว่าเป็นคนหว่านหรือว่ายังไงครับ
ก็มันต้องดูสภาพพื้นที่ครับต้องดูสภาพตอนนั้นถ้าถ้าช่วงที่แรงๆรถสามารถเข้าได้ก็จะใช้ใช้เครื่องใส่แต่
อ่า ใส่กับริปเปอร์หรือว่าใส่
ครับใส่กับ ripper
อืม
แต่ถ้ารถเข้าไม่ได้ก็จะใช้คนหว่านเลย
ตอนนี้ก็หกเดือนแล้วใช่ไหมครับพอหลังหลังจากนี้ก็คือรอตัดหรือว่ายังมีการเข้าไปทำฉีดยาอะไรอย่างเงี้ย
หมดตอนนี้ก็ถ้าเป็นถ้าเป็นอ้อยต่ออ้อยตอนนี้ก็มีมีการลง ripper
อ่าฮะ
เพราะช่วงนี้มันจะเป็นช่วงแล้งอยู่
ครับ
ลง ripper เพื่อฆ่าหญ้าจะจะลงฆ่าสปริง
อือฮึ อือฮึ
เพื่อฆ่าหญ้าแล้วก็เดี๋ยวฝนตกมาก็ ทางอ้อยต่อก็จะพยายามเออให้หญ้ามันขึ้นก่อนแล้วก็ถึงผลฉีดยา
อืม อือฮึ
ฉีดยาฆ่านะ อีกทีหนึ่งแต่ถ้าเป็นอ้อยใหม่ตอนนี้ผมเพิ่งเพิ่งจะเริ่มปลูกครับ
อ้าวก็แสดงว่าตอนนี้ที่ที่ปลูกอะครับส่วนส่วนใหญ่ก็คือเริ่มเริ่มปลูกเดือนนี้ทั้งหมดเลยหรือเปล่าหรือว่า
ครับทั้งหมดเลยเริ่มปลูกแต่เดือนมีนาเนี่ยครับทั้งหมดเลย
อันนี้ก็เป็นอ้อยเขาเรียกว่าอ้อยต้นฝนหรือเปล่าหรือว่าไง
มีนาเมษา ก็จริงๆก็เป็นอ้อยน้ำลาดอยู่ครับ
อ๋อ
ถ้าต้นฝนมันก็น่าจะอยู่ประมาณพฤษภา
แต่แปลงที่ที่ตัดเนี่ยครับคืออะไรแล้วก็คือเราเริ่มตัดช่วงเปิดหีบเลยตลอดไปเลยหรือว่า
ครับ
อ๋อ
เริ่มเปิดหีบก็เริ่มตัดเลย
อืมตอนนี้แรงงานที่ที่ตัดก็คือไปไปรับมาใช่ไหมอย่างที่บอกที่
ครับไปรับมาจากภาคอีสานฮะ
เป็นแรงงานชุดเดียวกับชุดที่ปลูกหรือว่าคนละชุดกัน
ก็ จริงๆก็เป็นชุดเดียวกันครับแต่ว่าตอนตอนช่วงปลูกเนี่ยมาไม่หมดทุกคน
อืม
ก็จะมาเป็นบางคนแค่นั้นเอง แล้วแต่ช่วงตัดเนี่ยก็เขาจะมารวมกันนะ
อืม
จะพยายามดึงคนมารวมกันแล้วมาตัดเพราะตัดต้องใช้คนเยอะ
อืมตัดเขตนี้ตัดแบบไหนครับตัดสดหรือว่าที่ที่
ส่วนมากจะจุดไฟตัดครับ
อืมของพี่เองก็จุด
จุดไฟตัด
อืมแล้วระบบการตัดนะครับใช้
ตัดเป็นวาก็ประมาณห้าลองสี่บาท
อืมอืมแล้วก็รวมกองไว้ใช่ไหมครับ
รวมรวมก็จะว่ากองก็ตัดวางแนวเลย
อ่า
ตัดวางเป็นแนวไปเลย
แล้วขนขึ้นนะครับใช้อะไร
คนเครื่องก็ใช้รถคีบครับ
ขึ้นขึ้นรถสิบล้อไปเลยใช่ไหม
ครับ
อืมนี่ก็คือตัดตัดไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ครับใช่
แล้วแล้วพอเราตัดตัดเสร็จแล้วเนี่ยครับก็คือเป็นเริ่มเริ่มอ้อยต่อใน อ้อยต่ออย่างเมื่อกี้ที่บอกก็คือช่วงช่วงเดือนนี้แล้วก่อนก่อนหน้านี้ครับมัน
ก่อนหน้านี้อ้อยตอที่ตัดไปแล้วคือส่วนมากผมจะตัดอ้อยช่วงที่จะไว้ต่ออันไหนที่จะไว้ต่อผมจะตัดก่อน
อืม อืม
ตัดก่อนเพื่อจะเร่งให้หน่อมันขึ้นเพราะตัดต้นปีเนี่ยหน่อมันจะขึ้นได้ดีกว่า
ครับ
ก็ตัดช่วงนั้นตัดเสร็จแล้วก็บางแปลงถ้าดินความชื้นค่อนข้างเยอะ ตัดเสร็จก็ลงริปเปอร์ทิ้งไว้เลย
อืม
คือไม่ใส่น้ำ
อืม
มันก็จะประหยัดไปได้สักประมาณสักสองเดือนอะแล้วจะมาเริ่มใส่เดือนเมษายนอีกทีนึง
แล้วแล้ว อืม
ครับช่วงช่วงจะมาช่วยมันช่วงนี้
หมายหมายถึงว่าน้ำน้ำใช่ไหมครับแล้วแล้วปุ๋ยเราที่ใส่ช่วงนั้นเลยไหมครับหรือว่าไม่ได้ใส่เลย
ครับช่วงนี้ใส่น้ำ ปุ๋ยจริงๆแล้วช่วงนั้นไม่ได้ใส่ครับ
ก็คือผ่าร่องอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ครับ จะพยายามลงริปเปอร์ซุยดินไว้ก่อน
แล้วแล้วช่วงช่วงที่มาใส่ปุ๋ยเนี่ยฮะก็คือปุ๋ยปุ๋ยประมาณส่วนอะไรครับที่ที่ใช้อยู่
ที่ใส่ส่วนมากอ้อยตอที่ใช้อยู่ก็มียี่สิบสิบห้าครับ
อืม ก็คือใช้คนโรยหรือว่าใช้ลงเครื่องไปเลยครับหรือว่าไง
ก็
เอ๊ะ
มันต้องขึ้นอยู่ว่ามันทันหรือไม่ทันถ้าปีไหนทำงานทันก็จะลงเอาเครื่องลงแต่ถ้าไม่ทันก็ใช้คนหว่านครับ
อืม อืม
มันมีมันมีสองสองอย่าง
อืม
ก็ต้องดูสภาพตอนนั้นว่าทำงานตอนไหนได้ทันแค่นั้นเอง
อืมครับ เอ่อแล้ว ตอนเนี้ยครับอันนี้อันนี้ก็คือ ช่วงนี้แล้วก็มีที่บอกคือช่วงช่วงช่วงเดือนนี้ที่พูดไปแล้วเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็คือดูแลคล้ายๆกันหรือเปล่าครับ
ครับคล้ายๆกัน
แต่คือยานี่คือไม่ได้ใช้ดูตามสภาพ
ยาดูตามสภาพครับเพราะจะพยายามใช้ยาให้น้อยที่สุด
อืม
เพราะว่ายาแพง
อืมนั่นคือเราก็วนไปช่วงตัดอีกรอบหนึ่งใช่ไหมครับก็ดูไปแล้วตอนนี้อะครับเอ่อ
ครับ
เครื่องมือที่ใช้อะครับที่เป็นของเราเองที่ที่ใช้กับไร่อ้อย มีอะไรบ้างครับเริ่ม รถแทรกเตอร์รถรถบรรทุกอะไรมี
ครับ ก็มีมีตอนนี้มีก็มีครบทุกอย่างอ่ะมี สิบล้อ เอ่อรถไถแล้วก็ มีรถคีบ
อืม แล้วพวกเครื่องมือครับที่พวกผานพวกไหนมีอะไรบ้าง
ผานตอนนี้ก็มี ผันเจ็ดผันสาม
อืม
แล้วก็ริปเปอร์ ริปเปอร์สองขา
อืม
แล้วคาดสปริง แล้วเครื่องใส่ปุ๋ยขาเดี่ยวข้างข้างละอันนะ
อืม อืม
ขาเดี่ยวแล้วก็จะมีแล้วก็จะมีหัวหมูชักล่องอีกอันแล้วก็ผานชักล่องผานยกล่องเป็นผานพวง
อืม
อีกชุดหนึ่ง
แล้วเอ่อพวกรถไถเดินตามนี่ได้ใช้ไหมครับในไร่
รถไถน้ำตามีมีครับ
ได้ใช้ด้วยไหมครับ
ใช้ด้วยไหมก็มันจะมีใช้สูบน้ำแล้วก็อาจจะมีกบล่องบ้างเป็นบางเป็นบางแปลงครับใช้เผื่อใช้กบล่องอะไรเงี้ย
อืม อืม แต่ส่วนใหญ่จะใช้เป็นคนกดหรือว่ายังไง
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอ่อ ถ้าถ้าถ้ามันโตอ้อยมันโตเร็วแล้วฝนไม่ตกเราก็จะใช้รถไถใหญ่รถแทรกเตอร์ใหญ่นะใช้ใช้ริปเปอร์ลงเอาแต่ถ้าช่วงฝนตกฝนชุกๆรถไม่สามารถลงได้ก็จะใช้ควายเหล็ก
อืม อืม
ใส่ล้อเหล็กครับ ที่ลงลงไปทำงานตรงนี้
อ๋อแล้วพวกโรคแมลงครับที่ที่ทำอยู่ตอนนี้มีปัญหาอะไรไหมครับโรคหรือว่าแมลง
โรคแมลงตอนนี้ปัญหาระบาดไม่ค่อยมีมากครับถ้ามีลงพวกหนอนพวกอะไรลงผมก็จะไปขอพวกแตนเบียน แตนเบียนมาจากศูนย์ปราบศัตรูพืชผมไม่แน่ใจว่าเป็นของสมาคมชาวไร่อ้อยหรือเปล่า
ของโรงของ อืม
ครับก็น่าจะร่วมกันนะฮะ
อืม
ก็ไปขอทั้งแมงหางหนีบแมงหางหนีบแล้วก็พวกแตนเบียน
อืม
เอาเอามาปล่อยในไร่ครับ
อันนี้คือคือของมาเลยได้ได้เลี้ยงเองด้วยไหมครับไม่ได้เลี้ยง
ไม่ได้เลี้ยงเองครับ
อ๋อ
ก็ไปขอ
อืมแล้วพวกชีววิธีพวกเนี้ยครับมันมันช่วยลดได้เยอะไหมครับหรือว่ามันยังไง
ที่ผ่านมาผมว่าช่วยได้เยอะนะช่วยได้ดีแล้วประหยัดต้นทุนมากที่สุด
อืม
ดีกว่าพวกยาฆ่าแมลงเยอะ